สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ป้าพัลล่ามา พามาชมมะนาวนะคะ มะนาวออกลูกออกผลแล้วนะคะ หลังจากที่เพียรปลูกมาประมาณ เกือบ 4-5 ปีนะคะ ปีนี้ปีที่ 7 นะคะ ออกลูกสวยมากนะคะ เพราะว่าป้าพัลล่าตอนฤดูแล้งนะคะรดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ ก็เลยออกลูกดกมากนะคะ ได้เก็บกินนะคะ ประหยัดรายได้นะคะ ประหยัดรายจ่ายนะคะมะนาว เอาไปใส่ส้มตำลาบก้อยก็อร่อยนะคะ ถ้าเอาไปขายก็3 ลูกซาวนะคะ ปัจจุบัน ถ้ามีที่บ้านมีกระถางปูนนะคะ ก็สามารถซื้อต้นพันธุ์มันมาปลูกได้นะคะ ต้นที่กิ่งเป็นตอนก็ประมาณต้นละ 50 ถึง 100 บาทนะคะ ปลูกไว้ประมาณ 2-3 ปี 4 ปี อันนี้ก็น่าจะออกผลนะคะ จะออกผลนะคะท่านผู้ชม มะนาว เยอะมากนะคะ เพราะว่าตอนฤดูแล้งป้าพัลล่า รดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ มะนาวสวยมากเลยนะคะ สำหรับป้าพัลล่าขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสำหรับเศรษฐกิจพอเพียงการปลูกมะนาวค่ะ